ว้าสวัสดียามเช้าบ้านกิวกระจำนะครับ กิวกระจำแขวงหลวงพระบาง โอ้ยหนาวหนาวหนาว9 องศานะครับ ยังเห็นแดดอยู่9 องศาตอนนี้ อันนี้ทางเข้าหลวงพระบางนะ ตรงไปนี้ไปภูคูน ภูคูนค่ะ ภูคูนอีกประมาณ50ลัก50 กิโลเนาะ
แล้ว โรงเรียนไปทางไหน ฮะ ไปทางนี้ไปไกลอยู่บ่ บอกน้องสิหยัง
เนาะ
นานุย
น้องเป็นม่งมา
หยังนะ
น้องเป็นม่ง
ชื่อหยังนะ นานุนี้ นุยบ่เป็นมุ้งเป็นหรือบ่เป็น
ไป
มงวะอ๋อน้องไปเฮียนบ่มื้อนี้ ไป อ๋อพุ่นบ่โรงเรียนอยู่ทางเบื้องขวาบ่
น้องเป็นม่ง
โอ้โอ้ ขอบใจเด้อใจ
เด้อนี่
น้อง
ไปแล้ว
โรงเรียนอยู่ทาง เนาะ
อยู่นี่มีสองชนเผ่านะมีเผ่า
ไม่ใช่
ฮะ
มีกึมมุ
คือมุ
มีลาวแล้วก็ลาวเทิงแล้วก็มีมง
ลาวสูงเขาเรียกลาวสูงก็คือม้งอันเดียวกัน
ลาวสูง บ่
ลาวสูงกับม้งอันเดียวกัน
ลาวสูง มีลาวแล้วก็อย่างว่า กึมมุ
คือมุ ลาวคือมุกับม้ง
ที่เขาไปเจออยู่นั่นนะ
ครับ
เฮ้ยเลาะเข้าไปข้างในหมู่บ้านโคตรสวยก้าว
นี่ครับบรรยากาศนะ อยู่บนยอดเขา9 องศา8 ถึง 9 องศานะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้น ขนส่งนะ หนาวแห้งๆ แล้วพายางเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน ก็จะอยู่ได้นะครับกับ อากาศหนาว ว่าเพิ่นก็ชินแล้วเนาะ ส่วนมากนี่ม้งนะครับ ม้งมันก็จะอยู่สูงแบบนี้แหละนะครับ ม้ง คือมุนะฮะ ก็มีร้านขายเครื่องธรรมดาปกตินะ ข้างทาง ส่วนมากนักท่องเที่ยวเพิ่นก็บ่ได้มาเส้นนี้ดอกนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม อยากไปลัดไปภูคูนนะครับก็เลยมาเส้นนี้ โอ้เบิ่งหมอกยังเห็นจางๆอยู่เด้อ โอ้ยหนาวหนาว หนาวแห้งขนาด ขึ้นมาแห้งหนาว อ้าย เนี่ย เป็นหมู่บ้าน ที่กะ ใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยๆนะครับนะ ตื่นเช้ามา เฮ็ดเวียกไปนั่นไปนี่ คนก็บ่ค่อยเห็นผมนะช่วงนี้มันเช้าอาจจะ อากาศหนาวผมนะตอนนี้7 โมงนะ7 โมงก็ยัง9 องศาอยู่นะครับหนาวแฮง มีทางเข้าบ้านคนนำนะครับข้างใน หนาวหนาว เพิ่นก็ขายพวก ส้มขายผักขายไข่ขายหมักหมู หมักหุ่งใหญ่ๆเนาะ โอ้ยหนาวดี บ่ได้สัมผัสอากาศหนาวไปนี่มาโดนแล้วก็เลยหนาวหนาวคักหนาวแห้งนะ ถ้าย่างเที่ยวหมู่บ้านนี่น่าจะ เบิดมื้อก็บ่หมดนะสถานที่เที่ยว บ่เป็นเที่ยวดอกแบบเลาะหมู่บ้าน ชมชีวิต เฮ้ย น้องน้องมักหยังอันนี้ มักหยังน้อง <laughs> ว่าผู้บ่าวเขิน อันอย่างไปเรียน น้องก็อาจจะ ฟังบ่ออกนะ เพราะว่า ชนเผ่าเนาะบางที่นี่เพิ่นแบบ แต่ยังน้อยนี่ยังฟัง ลาว ฟังไทยบ่ค่อยได้นะครับ พอเพิ่นใหญ่มาจักหน่อยเพิ่นแล้วพอดี สามารถฟังได้เว้าได้นะครับ โอ้เห็นแดดแล้ว เห็นแดดแล้ว มองนี่กะ ร้านอาหารหลายนะครับร้านอาหารบ้านพักนะ บ้านพักมีอยู่ 2-3 ที่นะ แต่ร้านอาหารนี่หลายนะครับ เบิ่งเฮือนมีแบบ เป็นโซ่เฮือนม่งเลยนะ บ่ฮู้ว่าแถวนี้ยังมีคนมาเที่ยวหยังนะแถวนี้ บ่ พอหาข้อมูลเบิ่งเมื่อกี้บ่ค่อยมีคลิปหยังปานใดนะมีแต่คลิปของชาวบ้าน น้อง อันมีหม่องเที่ยวบ่อยู่นี่ หม่องเที่ยว
บ่
บ่มีเนาะน้องเป็นม้งบ่
ใช่
ลึกกึมมุอ๋อเป็นม้งเนาะขอบใจ เป็นตาแพงนะน้อง น่ารักตะมุตะมิ ม้งมันถึงหน้าตา ทรงคล้ายกันไปเลยนะ <laughs> แต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งคือ ถามน้องน้องก็คือใช่น้องบอก ก็เลยฮะ อาจจะ ฟังลาวหรือว่าลาวบ่ค่อยถนัดนะครับเพิ่นก็เลยเว้าเป็น ตอบมาเป็นภาษาไทยนำนะ เพิ่นว่ามีหม่อง เบิ่ง ว่าครัวเพิ่นเป็นตาอยู่เนาะ ไปเบิ่งทะเลหมอกเพิ่นว่ามันมีทะเลหมอกอยู่ข้างหลังนะ ข้างหลังเฮือนคนเลย โอ้ย เบิ่งวิวอยู่ไสเนาะพ่อ
เดี๋ยวเข้าในนี่กัน
เขาไหนบ่พ่อขอบใจเด้อ สบายดี โอ้ โห ปลาตัว ทะเลหมอก สุดยอดความงาม beautiful โอ้ บ่คิดว่า สิได้เจอนะ งามเนาะ <laughs> นี่ โอ้สุดยอดเลย บ่คิดว่าสิได้เจอนะอยู่นี่ งามงามงาม อันนี้ก็อยู่บนยอดเขานะ ห่างจากเขาอย่างนะ สูงจากระดับน้ำทะเลบ่กะเกือบ200เกือบ 2,000 เมตรนะครับ สูงสูง งาม สุดยอดครับความงามของ ทะเลหมอกนะ อยู่บ้าน อย่างว่า บ้านอย่างว่ากระจำ กิ่วกระจำนะบ้านกิ่วกระจำ กิ่วกระจำแขวงหลวงพระบางเมืองอย่างจำจื้อไปได้แล้ว <laughs> สวยงามสุดยอดเลย หมอก หนาวหนาว <sighs> แดดออกแล้วนะเดี๋ยวสิออกไปข้างหน้าบัดทีนี้นะครับ คักคักขนาดเลยอยู่นี่ อันถามเพิ่นเนาะอันนี้อยู่ในเขตเมืองเซียงเงินนะ เซียงเงินแล้วก็จะเป็นผู้คูณ นะออกมาข้างนอกก็เห็นเด็กน้อยนะย่างไปโรงเรียนเต็มเลยบัดนี้ ข้างทาง มุงลาวคือมุเพิ่นก็เรียนหม่องที่เดียวกันเลยนะครับ ขึ้นไปนี่โรงเรียน คุณก็ขึ้นถ้าก็ขึ้นไปหลายแล้วนะ อันนี้ก็เริ่มจะสายแล้ว นักเรียนก็เลยเริ่มจางๆ
กินยังไง
ฮะ
กินเนื้อมันจะหอมเหมือนแบบมันจะหอมนะ
ลองไหม
หอมอร่อยไข่เนี่ยด้วย
กินข้างในมันนี่บ่
โล10,000
โลละ 10,000
โล 10,000เอาเบิ่ง
เอาเบิ้ง
เอาโลนึง
ซิมก็ได้
ชิมก็ได้บ่
โลไหน โล10,000โล 10,000เอาโลหนึ่ง
โลละ 10,000
เอาเลย
เอาเลย
นี
ตอน่นี้มาซื้อม่อนไข่
เลือกเอาไปแล้ว
เลือกเอาจะได้
ว่าน้ำมีอยู่
ไป
มันสุกคักเนาะ
ว่าน้ำมีอยู่
นี่นะ
เอาหรอก
นู่นหน่วยข้างหลังอ่ะหน่วยใต้กันนะ
ไหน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 
หน่วยใต้กันนะ
ไหนไหนนี่บ่
ตัวนี้นะตัวนี้นะ
น้อย
โอ้ยโทษ
ด้วยนี่
ตัวนี้นะ
นี่บ่
อันนี้
งามฮะงาม ฮอดโลแล้วว่ะ ประมาณจักหน่วยฮอดโล
สี่
โลนี่ก็จะเอาแล้ว
นั่งเบิ่ง เนี่ยมอดบ่
โล
คนละหน่วยวะ
อะไรหน่วย
เพื่อ
เนี่ยพ่อเจ้าโลโอ้
10,000 กีบ
เป็นแน่ใดน้อยแล้วจังซิมนะรสชาติคือสิแซ่บ
เข้าใจแล้ว
โดย
ได้แล้วครับหนึ่งอย่าง
ไปเฮาเดินทางต่อไปนี่มาเบิ่งมากมากอย่างนะ
ต้องมองใคร
บักม่วงไข่ อ๋อ บักม่วงไข่นะ คล้ายๆมากันไข่มะไข่บ่บ้านนาฮ้องนะครับคล้ายๆกันเลย เริ่มสายมาแล้วร้านค้ากำลังเปิดนะครับ